ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าองค์ฌานคู่ปรับของนิวรณ์ ห้า ฌานคือการเพ่งอารมณ์ จน ใจมีความ แน่วแน่ นิวรณ์ก็คือ เครื่องกั้น ไม่ให้บรรลุความดี องค์ฌานที่เป็นคู่ปรับของนิวรณ์ ห้าประการในประการแรกก็คือสมาธิ กามฉันทัสสะปฏิปักโข ก็คือสมาธิ เป็นคู่ปรับของ กามฉันทะ องค์ฌานคู่ปรับ ของนิวรณ์ใน ประการที่สองก็คือปีติ พยาปาทัสสะ ปฏิปักโข ก็คือปิติ เป็นคู่ปรับ ของพยาบาท องค์ฌานคู่ปรับของ นิวรณ์ในประการที่สามก็คือ วิตโก ถีนมิทัสสะปฏิปักโข ก็คือวิตก เป็นคู่ปรับของ ถีนมิทะ องค์ฌานคู่ปรับของนิวรณ์ ในข้อที่สี่ก็คือ สุขัง อุทธัจจะ กุกุจ จัสสะ ปฏิปักโข ก็คือสุขเป็นคู่ปรับของ อุทธัจจะกุกุจจะ องค์ฌานคู่ปรับของนิวรณ์ในประการที่ห้าก็คือวิจาโร วิจิกิจฉายะปฏิปักโข วิจารเป็น คู่ปรับของ วิจิกิจฉา องค์ฌานคู่ปรับของนิวรณ์ทั้งห้าประการ พระ กัจจายนะเถระได้ กล่าวไว้ในคัมภีร์ เปตกะ ว่า จิตของ ผู้ถูกกามฉันทะครอบงำ จะเป็นดุจน้ำ ละคนด้วยสีต่างๆ จิตที่ถูกพยาบาทครอบงำ จะเป็นดุจน้ำกำลังเดือดพล่าน จิตที่ถูกถีนมิทะครอบงำ จะเป็นดุจน้ำที่ถูก จอกแหนปิดไว้ จิตที่ถูกอุทธัจจะกุกุจจะ ครอบงำ จะเป็นดุจน้ำที่กระเพื่อม อยู่เป็นประจำ จิตที่ถูกวิจิกิจฉาครอบงำ จะเป็นดุจน้ำขุ่น มีตรม ตั้งอยู่ในที่มืด น้ำต่างๆที่กล่าวมา จะไม่เป็นวิสัยของบุคคลที่จะ ใช้ ส่องดูเงาหน้าได้ฉันใด จิตที่ถูกนิวรณ์ทั้งห้าประการครอบงำ ก็จะไม่เป็นวิสัยที่จะ รับรองสมาธิภาวนาฉะนั้น สุภาษิตสรรเสริญ ผู้ที่ละนิวรณ์ห้า ได้ ท่านก็กล่าวไว้ว่า โย นิวระเนปหายะปัญจะอนีโค ตินนากะ ถังกะโถ วิสันโล โสภิกขุ ชหาติ โอละปาลังโอละโต ขินนะมิวะ ตะจังปุรานัง ซึ่งก็แปลว่า ภิกษุใด ละนิวรณ์ห้าประการเสียได้ ภิกษุนั้นย่อมเป็นผู้หมดทุกข์ หมดความสงสัย หมดกิเลส เครื่องแทงใจดังลูกศร ย่อมละฝั่งแห่งสังโยชน์ ได้เหมือนงูลอก คาบเก่าทิ้งฉะนั้น นี่ก็เป็นข้อความของ องค์ฌานที่เป็นคู่ปรับของนิวรณ์ทั้งห้าประการ อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร